เต้เด็กหนุ่มต่างจังหวัดที่เข้าเมืองมาหางานทำแต่หาเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักที จนไปเจอป้ายรับสมัครพนักงานที่ร้านก๋วยเตี๋ยว จึงเข้าไปสอบถามและสมัครงาน และเต้ก็โชคดีที่ได้งานนี้ หลังจากนั้นเต้ก็ทำงานไปได้สักพัก ด้วยความขยันของเต้ เต้เลยอยากจะเรียนต่อ ซึ่งลุงเจ้าของร้านก็ใจดีมากๆ ช่วยเหลือเต้ทุกอย่าง เต้ได้ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ทำทั้งสองอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ผ่านไปหลายปีเต้ก็ได้เรียนจบ และได้ลาออกจากร้านก๋วยเตี๋ยว ก่อนไปเขาตั้งใจว่า ถ้าหากเขามีเงินเขาจะกลับมาตอบแทนลุงเจ้าของร้านอย่างแน่นอน ผ่านไปหลายปีเต้ก็ได้ประกอบธุรกิจจนเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ที่รวยมากๆ แล้วก็ได้กลับมาเยี่ยมลุงขายก๋วยเตี๋ยวที่เคยช่วยเขาไว้ แต่เต้ก็พบว่าร้านของลุงกำลังจะถูกยึด เพราะก่อนหน้านี้ลุงได้ล้มป่วยต้องใช้ค่าใช้จ่ายมากมาย ลูกของลุงจึงไปกู้เงินมารักษาลุง แต่ก็ไม่พอค่ารักษา และอีกไม่นานร้านก็กำลังจะถูกยึด เมื่อเต้ได้รู้อย่างนั้น เขาก็เอาเงินของเขาจ่ายหนี้ให้ลุง และจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ เมื่อลุงได้พบกับเต้อีกครั้ง ตอนแรกลุงก็จำเต้ไม่ได้ และเมื่อเต้ได้บอกว่าตัวเองคือเต้ ลุงก็จำได้ทันที เต้ดีใจมากๆที่ได้พบลุงอีกครั้ง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ควรลืมบุญคุณคน